สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเมย์ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนกันในหน่วยเรื่องผลไม้นะคะ วันนี้ครูเมย์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันครูเมย์ก็มีเพลงประโยชน์ของผลไม้มาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้กันเลยค่ะ
มากินผลไม้กันดีกว่า พร้อมยังฮะ นับเลยหนึ่งสองสามสี่
ผลไม้ก็มีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้ แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วย มังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ใครๆก็รู้ว่าเด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโม หรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้นั้นมีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้ แล้วจะปิ๊งปิ๊ง
ประโยชน์ของผลไม้ สีแดง ช่วยเสริมสร้างความจำและบำรุงผิวพรรณให้สวยงามนะคะเด็กๆ สีเขียว ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย และกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะเด็กๆ สีม่วง เสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง สีเหลือง มีวิตามินเอสูง และช่วยบำรุงสายตาให้สายตาของเด็กๆแข็งแรง สีขาว ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้กระดูกของเด็กๆแข็งแรง เด็กๆรู้จักประโยชน์ของผลไม้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานผลไม้เยอะๆ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ มุมตอบคำถามนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย มีผลกลมโต สีเขียว ด้านในมีเนื้อสีแดง มีเมล็ดสีดำ เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไร แตงโมนั่นเอง ต่อไป อะไรเอ่ย มีผลทรงกระบอก สีเหลือง มีตารอบผล มีใครทราบไหมเอ่ย สับปะรดนั่นเอง ต่อไป เป็นผลพวงพวง มีผลกลมๆ มีทั้งสีม่วงและสีเขียว มีใครทราบไหมเอ่ยว่าคืออะไร คือองุ่นนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ เด็กๆคะครูเมย์ก็มีภาระงานมาให้เด็กๆนะคะ เป็นเล่มสีน้ำเงิน เด็กขี่ช้างนะคะ สนุกกับตัวเลขอันนี้ค่ะ หน้าที่1ให้เด็กๆระบายสีภาพ และนับ1ถึง10ค่ะ ระบายสีตามจำนวนตัวเลขนะคะ แล้วก็หน้าที่2ให้เด็กๆนั้นเขียนเลข1ถึงเลข10ค่ะ ลงในช่องว่างนะคะ แล้วก็หน้าสุดท้ายหน้าที่3ให้เด็กๆนั้นนับภาพ แล้วก็เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ครูเมย์ก็มีภาระงานให้เด็กๆทั้งหมด3หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย